เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาววรรณวรี ตะล่อมสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตยานนาวาบางคอแหลมกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะจากนโยบายการเปิดประเทศและการประกาศของกระทรวงศึกษาธิการในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ที่ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นดิฉันขอสนับสนุนนโยบายดังกล่าวอย่างเต็มที่นะคะเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ของประเทศแล้วก็ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะ หากพิจารณาตามหลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียนแบบออนไซต์ที่กระทรวงเนี่ยมีนโยบายให้ครูและบุคลากรในเขตพื้นที่ควบคุมสีแดงและสีแดงเข้มต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั้นดิฉันมีความเห็นว่าในพื้นที่สีแดงและสีแดงเข้มที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยและเรากำลังจะเปิดประเทศเนี่ยดิฉันเห็นว่าครูและบุคลากรควรจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะจะเป็นการลดความเสี่ยงในด้านการติดเชื้อแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองนะคะและในประเด็นนี้ก็อาจจะต้องขยายผลไปจนถึงโรงเรียนที่อยู่ในต่างจังหวัดด้วยนะคะ ว่าหากกระทรวงศึกษาจะทยอยเปิดเรียนทั่วประเทศแล้วเนี่ยแม้จะเป็นจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่ำก็ตามแต่ว่าคุณครูก็ควรจะได้รับวัคซีนเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ลดความกังวลในการส่งลูกๆไปเรียนนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงของอัตราการติดเชื้อแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะต้องสูญเสียหลังการเปิดประเทศค่ะ ดิฉันขอฝากข้อเสนอให้ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเพื่อนำไปปรับใช้แล้วก็ออกเป็นแนวนโยบายนะคะซึ่งข้อเสนอของดิฉันเนี่ยก็มาจากตัวเองที่มีแม่ ที่มีลูกวัยอนุบาลเนี่ยนะคะแล้วก็จากการพูดคุยรวบรวมข้อกังวลของผู้ปกครองในเขตยานนาวาบางคอแหลมของดิฉันซึ่งมีโรงเรียนค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายทั้งโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนแล้วก็โรงเรียนอินเตอร์นะคะ ประเด็นแรกนะคะ ทุกโรงเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการตรวจเชื้อ เอ ที เค ให้กับนักเรียนและก็บุคลากรในโรงเรียนอย่างเคร่งครัดอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งนะคะซึ่งการตรวจ เอ ที เค เนี่ยก็จะช่วยให้โรงเรียนสามารถรับมือกับการระบาดได้แล้วก็ลดความเสี่ยงในการนำเชื้อกลับไปติดคนในครอบครัวค่ะแต่ประเด็นสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำก็คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องเป็นผู้จัดหาแล้วก็สนับสนุนชุดตรวจ เอ ที เค ที่ได้มาตรฐานตามที่อย.รับรองนะคะและหากรัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไม่สนับสนุนชุด เอ ที เค ให้กับโรงเรียนแล้วก็จะเกิดปัญหาก็คือการตรวจตามมาตรฐานนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าแต่ละโรงเรียนก็จะมีศักยภาพในการจัดหาอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปและปัญหาที่พบเจอแล้วในโรงเรียนในเขตก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยไม่มีงบประมาณนะคะทำให้ต้องขอรับบริจาคจากผู้ปกครองซึ่งมีข้อจำกัดแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละโรงเรียนนะคะก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะได้ชุดตรวจที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็อาจจะเกิดผลตรวจลวงแล้วก็ไม่เป็นความจริงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นเรื่องชุดตรวจของเด็กเล็กในช่วงวัยอนุบาลถึงเด็กประถมนะคะที่ไม่สามารถใช้ชุดตรวจ เอ ที เค แบบแยงจมูกได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเจ็บสำหรับเด็กๆนะคะอย่างเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยยังรู้สึกว่าไม่อยากจะแยงจมูกบ่อยๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเด็กๆเนี่ยต้องมาแยงจมูกกันอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ก็จะไม่ไหวนะคะก็เสนอว่าควรจะใช้ชุดตรวจ เอ ที เค แบบใช้น้ำลายแทนซึ่งผู้ปกครองในพื้นที่เนี่ยก็สะท้อนมาว่าปัจจุบันชุดตรวจ เอ ที เค แบบที่ใช้น้ำลายเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ต่อชุดซึ่งถ้าต้องตรวจอาทิตย์ละสองวันนะคะเดือนเดือนหนึ่งก็จะต้องเฉพาะค่าชุดตรวจเนี่ยก็คือตกที่ประมาณ สองพัน บาทต่อคนนะคะซึ่งคิดเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะคะก็ขอฝากประเด็นนี้ให้ทาง สาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขช่วยสนับสนุนแล้วก็ support ชุดตรวจแบบน้ำลายให้เด็กเล็กๆด้วยนะคะ ประเด็นที่สองคือกระทรวงศึกษาก็ควรพัฒนาการเรียนการสอนแบบไฮบริดเพื่อลดความแออัดแล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของประชากรในโรงเรียนนะคะโดยปรับว่าวิชาไหนสามารถเรียน onsite ได้วิชาหลักเนี่ยสามารถควรจะเรียน onsite นะคะแล้วก็วิชารองเนี่ยที่สามารถพัฒนาเป็นการสอนแบบออนไลน์ได้ก็พัฒนานะคะและครูเองก็ต้องได้รับการพัฒนาทักษะในการสอนที่มุ่งเน้นการสลับโหมดแบบไฮบริดแบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้กระทรวงศึกษาก็ควรจะลดหรือว่ายกเว้นโครงการจากหน่วยงานต่างๆหรือว่าภาระงานอื่นที่ไม่จำเป็นนะคะโดย ก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนนะคะก็สำรวจภาระงานของครูก็พบว่าครูเนี่ยใช้เวลากับภาระงานอื่นนอกเหนือจากงานสอนเนี่ยมากถึง สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์คิดเป็น สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดในช่วงหนึ่งปีการศึกษานะคะซึ่งหน้าที่หลักของครูเนี่ยควรมุ่งเน้นที่การสอนเป็นหลักนะคะแล้วก็กระทรวงศึกษาควรจะใช้จังหวะนี้ค่ะในการออกมาตรการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อสร้างความมั่นใจให้ให้กับครูนะคะภายใต้แนวคิดที่ว่าครูควรใช้ เวลากับการพัฒนาและสอนนักเรียนเป็นหลักนะคะประเด็นสุดท้ายนะคะเรื่องการปรับลดค่าเทอมนะคะก็ขอให้ปรับเป็นมาตรฐานไปเลยเนื่องจากว่าการเรียนในเทอมนี้เนี่ยเทอมสองก็อาจจะมีการผสมผสานระหว่างการเรียนออนไลน์และ onsite และควรจะกำหนดลดอัตราค่าเทอมเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยเพื่อลด ลดความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครองหลายที่เนี่ยโรงเรียนหลายแห่งก็ได้มีการชำระเงินค่าเรียนไปแล้วนะคะแล้วก็ต้องมีการคืนค่าเทอมกลับมาซึ่งมันก็เป็นความยุ่งยากสำหรับผู้ปกครองนะคะเพราะว่าจะมีเอกสารที่จะต้องเพิ่มขึ้นมาโดยไม่จำเป็น สุดท้ายนะคะท่านประธานดิฉันก็เห็นด้วยและสนับสนุนกับนโยบายการเปิดประเทศนะคะแล้วก็การเปิดเรียนแบบออนไซต์ แต่การเปิดเรียนแบบออนไซต์นั้นก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรฐานของความปลอดภัย แล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สร้างโอกาสให้นักเรียนในการเรียนรู้ภายใต้ข้อเสนอแนะที่ฉันได้รับมาจากเสียงสะท้อนของประชาชนนะคะ ก็คือนโยบายที่ออกแบบมาเนี้ยจะต้องไม่ซ้ำเติมระบบการศึกษาไทยที่แย่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องไม่เพิ่มภาระให้กับครูที่มีหน้าที่หลักคือการสอนนักเรียน ต้องไม่เพิ่มภาระด้านการเงินให้กับผู้ปกครองนะคะ ในยุคเศรษฐกิจที่ตกต่ำและสุดท้ายต้องไม่เพิ่มความเหลื่อมล้ำและโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของเด็กไทยค่ะ ท่านประธานขอบคุณค่ะ